ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อวาน เชื่อว่าบรรดาลูกศิษย์ทุกคนก็จะตั้งตัวกันไม่ทันเพราะว่า อัปเดตอาการของคุณอาล่าสุดนี้คุณอาค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
ครับพวกเราลูกศิษย์ก็ ก็คลายความกังวลลง
อืม
แต่พอมาทราบข่าวเมื่อวานนี้
ครับ
ตกใจ
ค่ะ
จะเรียกว่ากระทันหันไหมครับพี่เอกกับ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 ข่าวกับข่าวที่เกิดครั้งนี้
กระทัน กระทันหัน
อืม
ทั้งทั้งที่ เราก็รู้ว่าคุณอาป่วยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อายุคุณอาเยอะแล้วแต่เราก็เชื่อในความแข็งแรงของคุณอามาตลอด
ค่ะ อืม
ยังไงมันก็ รู้สึกไวไปสำหรับพวกเราทุกคน
อืม
นะครับแล้วท่านแข็งแรงมาก
ครั้งสุดท้ายที่พี่เอกได้เจอกับอาหลองคือ
ครับ
เมื่อไหร่คะ
ณเมื่อไหร่
เอ่อ น่าจะกลางกลางปีนี้ครับกลางกลางปีนี้ก่อนจะเอาย้ายกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ปีไม่ใช่กลางปี
อืม
ประมาณสักเดือนที่แล้วเดือนสองเดือนได้
ค่ะ
ได้ได้พูดคุยได้
อืม
ได้คุยกับคุณอาบ้างไหมยังไงบ้างไหม
พูดคุย รอบแรกที่ไปเยี่ยมนี่ยังยังยังหนักอยู่สองรอบท้าย ดีขึ้นเป็นลำดับ
ครับ
อืม
จนรอบรอบล่าสุดที่ไปเยี่ยมเนี่ย เราก็ชมว่าคุณอาดูสดใสขึ้นนะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะขอตัวกลับ ตอนนี้อยู่ตอนที่ท่านอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ เราก็ ลาคุณอาแล้วก็เดินมาถึงประตูหันกลับไปทีนึงคุณอามายืนอยู่ข้างหลังเรา พยาบาลบอกว่าคุณอาเขาจะทำให้ลูกศิษย์เห็นว่า คุณอายังแข็งแรงแข็งแรงขึ้นแล้วนะลูกศิษย์ไม่ต้องห่วง
อืม
ครับ
อืม
พวกเราก็เราก็โอ้โหคุณอา
แข็งแรงอ่า
นาลุกเดินได้จากที่เห็นคุณอานอนเตียงมาหลายเดือน
อืม
แสดงว่าตลอดที่เวลาเวลาที่ผ่านมาพี่เอกทราบว่าคุณอาป่วยแล้วก็ไปเยี่ยมไปหาบ่อยอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับทราบมาตลอดครับ
อืม
กับอาหลอง ความผูกพันมันก็น่าจะ
ครับ
อืม
มากกว่าหลายสิบปีนะพี่
อ๋อนาน ครับร่วมยี่สิบปีครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ ทุกภาพมันก็ยังอยู่ในความทรงจำนะครับตั้งแต่ ก้าวแรกเดี๋ยวว่าก้าวแรกที่ได้เล่นละครเนี่ยก้าวแรกที่เดินไปหาคุณอาแล้ว
อืม อืม
เราขอเล่นละครบู๊กับคุณอาผมก็ยังจำได้ทุกๆคำเนี่ย คุณอาก็บอกว่า เล่นกล้ามหรือเปล่า
อืม
พระเอกของผมต้องมีกล้าม
เออ
ผู้ร้ายมาสี่สิบห้าสิบตายหาแม่งหมด ผมก็ยังจำได้ครับผมก็บอกผมเล่นกล้ามครับคุณอา หลังจากนั้นสองอาทิตย์คุณอาก็ให้เข้าไปคุย
ค่ะ
ก็โชคดีของผมนะผมค่อนข้างที่จะจำทุก ทุกเหตุการณ์ที่คุณอากับผมได้ได้พูดจากันนะ ผมจะไม่ค่อยได้ได้คุย เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเล่นๆหรือว่าสนิทสนมกับคุณอาจะไม่ค่อยมี
อืม
แบบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง
จริงจัง
เรื่องงานเรื่อง
เรื่องงานอ่า
ไม่ดุด่าก็บอกให้ทำอะไร
อืม อืม
ซึ่งก็จะจะไม่จำเป็นผมก็จะไม่ค่อยเข้าไปหาคุณอาหรือไปคุยเล่น
ในในมุมค่ะในมุมมองของพี่เอกความอัจฉริยะของคุณอามันมันขนาดไหนคะในมุมผู้
นอกจาก ครับ
ในมุมผู้กำกับ
กำกับ ค่ะ
ครับ คุณอาเป็นต้นแบบในทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะงานกำกับนี่
อืม
ผมว่าแบบฉบับของคุณอานี่คงจะหาดูไม่ได้อีกแล้ว
อืม
คุณอาจะมีความใส่ใจกับ สิ่งที่จะไปถึง สายตาของประชาชนมากที่สุดในแต่ละวัน
ครับ
อืม
จะไม่คำนึงถึงอย่างอื่นเลย
อืม
จะไม่รับเรื่องอื่นในกองถ่ายเลยปัญหาใดๆก็จะไม่ได้รับถ้าจะสนใจอยู่ตรงหน้าฉากเนี่ย
อืม
อืม
ว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนมันสมจริงแค่ไหน
อืม
มันได้ทุ่มเทพอหรือยัง
อืม
ตรงนั้นมันจะผลักดันให้นักแสดงทุกคนก็ต้องรับภาระที่จะตั้งใจตามคุณอาไปด้วย
อืม ตั้งใจ อืม
เป้ที่ที่พวกเราแบกเนี่ยเป้ทหารเนี่ย
อืม
ไม่มีการมาอ่านหนังสือพิมพ์ใหญ่
ไม่ ของจริง
ต้องของหนักๆที่อัดเข้าไปจริงๆ
ของที่ นั่นนั่นทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณอา detail ต่างๆก็คือ
อ่า
ครับ
เพื่อเพื่อความสมจริง
ครับ
ทั้งหมด
ครับก็
อืม
คือท่านท่านอ่านออกว่ามันไม่หนักจริงท่านไม่ต้องไปหยิบดูหรอกครับ
อืม อื
ท่านท่านดูสีหน้าพวกเราก็รู้แล้วว่า
ม ดู
สบายกันเหลือเกิน
อ่า
อืม
อ่าไม่เอาถ่ายใหม่เอาของมายัดให้มันหนักจริงๆ
แล้วคิด
คือทุกวันเรารู้แล้วเรารู้ชะตากรรม
ครับ
ว่าจะเจออะไร
ว่าจะเจออะไร
กับการร่วมงานกับผู้กำกับคนนี้
อ่า
ครับ
ซึ่งเป็นผู้กำกับ ที่เรียกว่าคู่บุญกับพี่เอกเลย
คงคงท่านท่านก็ให้วิชาทุกคนนะครับอันนี้อันนี้เป็นความสัตย์จริงครับ
เพราะว่าเพราะว่า ใช่ครับ อืม
ครับ
อืม
ภูมิใจไหมครับที่ได้เป็นหนึ่งใน นักแสดงของอาหลอง
ภูมิใจมากครับ
อืม
แล้วก็คงจะเก็บ ความภาคภูมิใจนี้ไปตลอดชีวิต รู้สึกมีบุญเหลือเกินที่ได้ได้รู้จักท่าน
อืม
เคยดูเคยดูหนังของท่านอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เป็นเราได้ก้าวเท้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
อื ม อืม
ในตำนานชีวิตการสร้างละครของท่านอันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่สุดเลย
ค่ะ อืม
ของของการเป็นอาชีพนักแสดงครับ
ค่ะกี่เรื่องคะพี่เอกจำได้ไหมว่าที่เล่นกับอาหลองเยอะมากๆค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นับเลยครับผม ก็มากอยู่ครับ
อืม
ไม่ได้นับ
อืม
ครับ
หลังจากนี้ก็จะสานต่อไหมคะเรื่องงานต่างๆ
เรื่องงานของ
อืม
ครับ
อาหลอง
เพราะพี่เอกก็เป็นผู้กำกับด้วย
ครับ ครับผม
อืม
ก็ตั้งใจสารสืบสาน วิชาการของคุณอาฉลอง
อืม
อยากจะบอกว่า ยี่สิบ ยี่สิบปีได้ที่ที่โดนดุด่ามา หนักมากนะฮะ
ค่ะ
ในวันนั้นที่เราไม่เข้าใจนะว่า เอ๊ะทำไมโดนหนักเหลือเกินผิดน้อยผิดมากโดนโทษเท่ากัน
อืม ค่ะ
แต่เพื่อนนักแสดงคนอื่นไม่โดนเท่าเรา ก็แอบน้อยใจมาตลอด
เป็นลูกศิษย์รัก
นะครับตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะครับ
ค่ะ
คิดว่าอาอาอาไม่ชอบอะไรผมหรือเปล่าผมโดนหนักมาก
อ่า
แต่ทุกวันนี้อยากจะกราบ กราบขอบพระคุณคำดุด่าของอาวันนั้น มันทำให้ผมมีวันนี้ ทุกคำดุด่าที่ครูให้ผมมา มันทำให้ผมมีอาชีพ
อืม
นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว ยังได้ทำงานเบื้องหลังเป็นกับเขา
ค่ะ
วิชาที่ครูให้มัน ประเสริฐเลิศล้ำเหลือเกิน จนหาอีกไม่ได้แล้ว
อืม
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับครูของเราบ้าง
ครับ ก็อยากจะ กราบขอบพระคุณนะตลอดเวลาที่ผ่านมาร่วมยี่สิบปีนะครับ เป็นตัวเป็นตนได้ทุกวันนี้ จากเด็กที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะไม่มีแววด้วยแต่คุณอาก็ยัง เมตตาเป็นอย่างยิ่ง เสียเวลากับผมมากเทคไม่รู้จะกี่เทค
อืม
แต่คุณอาก็ยัง ยังตั้งใจที่จะจะปั้นให้มันเป็นให้ได้
อืม
เพราะถ้าไม่มีไม่มีการเคี่ยวเข็นของคุณอาอย่างหนักหน่วงวันนั้นก็คง ไม่มีวินัยเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็นำมาบอกต่อเล่าขานให้กับนักแสดงรุ่นน้อง ได้รู้จักวิถีการทำงานของคุณอา
อืม อืม
ในการสร้างคนสร้างนักแสดงขึ้นมาจากการที่ไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า
อ่า
นะครับลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงจริงนะครับท่านเจ้าภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสมชัยไกรคุธีนะครับที่
บุญคุณครั้งนี้แล้วก็ความเมตตาของคุณอา ในชาตินี้คงจะไม่มีวันลืมจนชั่วชีวิตครับ
ถ้าถ้าให้เปรียบคุณอาคุณอาเหมือนอะไรในชีวิตพี่เอก
ปรึกษา สภาหอการค้าไทยนะครับได้ขึ้นเป็นประธานในการจุดไฟประชุม
อะไรนะครับ
คุณอาเหมือนอะไรในชีวิตพี่เอก
เพลิงจริงนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสมชัยไกรคุธีหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตกราบเชิญท่านที่หน้าเตาบนเมรุนะครับ
คุณอาก็ เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ครูบาอาจารย์ ที่ให้ชีวิตของผมเอกรังสิโรจน์ในวงการบันเทิง
อืม
ตั้งแต่ก้าวแรก จนมาถึงยี่สิบปี ทุกภาพ ทุกภาพมันเป็นภาพสำคัญทั้งหมดนะครับที่ที่คุณอาได้
อืม
ได้พร่ำสอนได้ทุกๆสิ่งแม้กระทั่งบางทีบางครั้ง ท่านไม่ได้ไม่ได้สั่งสอนเราแต่ท่าน
นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ขึ้นเป็นประธาน
สอนนักแสดงท่านอื่นหรือว่า นักแสดงสมทบ
ในการจุดไฟประชุมจริงบนเมรุนะครับ
ที่ไม่ใช่พระนางเนี่ยท่านก็ใส่ใจเราก็ได้ซึมซับว่า
เชิญท่านที่หน้าเตาเลยครับเชิญท่านรัฐมนตรีที่หน้าเตาเลยครับ
คุณอาสนใจทุกรายละเอียดทุกตัวละคร
และขออนุญาตทุกท่านนะครับได้เกียรติขึ้นเผาจริงนะครับขึ้นไปรับดอกไม้จันทร์ที่
มีอยู่ซีนหนึ่งที่ ผมมักจะพูดถึงบ่อยๆกับกับเพื่อนๆนักแสดง
หน้ารูปของคุณพ่อวิชัย
มันเป็นซีนที่อยู่ในความทรงจำของผมก็คือเป็นนักแสดงสมทบ
นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับขึ้นเผาจริงนะครับขอเชิญทุก
อืม
ที่เข้าฉาก
ท่านให้เกียรติขึ้นเผาจริงนะครับ
น่าจะใกล้จะเบรกแล้วฮะใกล้จะเที่ยงแล้วนะ
ขึ้นไปรับดอกไม้จันทร์ที่หน้ารูปของคุณพ่อวิชัยพงษ์ชัยเจริญกุลนะครับได้นำไปวางในเตา
แต่ ท่านเล่นไม่ได้ท่านท่านเคยเล่นหนังไทยมาเราๆสักยี่สิบปีก่อน
สักครู่จะได้ปิดเตานะครับขออนุญาตทุกท่านให้เกียรติขึ้นเผาจริงครับ
ค่ะ
แล้วคุณอาก็เรียกตัวกลับมาให้รับบทหัวหน้าโจร
อืม
มันต้องมีพลังตัวเขาใหญ่
อืม
ใหญ่มาก บทประมาณว่ามันหนีไปแล้ว พวกเอ็งตามไปเลยตามไปล่ามันถ้ามันได้ตัวอย่ากลับมาก็เห็นหน้า บทอันเนี้ยเขาทำไม่ได้
อืม
พวกเราก็นั่ง
หรอ
เอาใจช่วย ก็ทำไม่ได้คุณอาก็รอ จนมันจะเที่ยงจนมันเลยเที่ยง จนมันจะบ่าย ทุกคนก็เริ่มหิวข้าวกันแล้ว นักแสดงผู้นั้นท่านก็เกรงใจ ทุกคนในกองถ่ายไม่ได้ไม่ได้กินข้าวกลางวัน คุณอาก็ไม่ยอมเลิกจะเอาซีนนี้ให้ได้ เขาก็ยกมือท่วมหัว บอกว่าพ่อครับ ผมเลื้อเวทีไปนานครับพ่อยี่สิบปี ผมเล่นไม่ได้ครับพ่อ พ่อเปลี่ยนตัวเถอะครับ คุณอาไม่พูดอะไรเลย วางโทรโข่งเดินฉับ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 ไปประมาณสามสิบเมตรที่หน้าเซต ในเมื่อผมเลือกคุณแล้ว บทนี้เท่ากับว่าใครแทนคุณไม่ได้
เอาละครับขออนุญาตทุกท่านนะครับที่มาร่วมพิธีฌาปนศพของพระชัย
ผมจะรอ จากการที่คุณอาไปไปไปพูดหน้าเซตแล้วกลับมานั่งที่มอนิเตอร์เชื่อไหมครับว่าเขาเขาเล่นได้เลย
คุณชัยศิริมงคลนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับก็จะมี
อืม
หนังสือที่ระลึกนะครับบวก
เราก็
เป็นความเชื่อ
ด้วย snack box นะครับ
ใจ
ครับเป็นเรามั่นใจว่าถ้าคุณอาเลือกแล้วใครก็เล่นไม่ได้
ซึ่งทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้ และยังมีกาแฟครับกาแฟน้ำดื่มนะครับ
ครับ
ที่บริเวณลานหนึ่งนะครับขอเชิญ
ขอบคุณมากครับ
ทุกท่านนะครับได้รับ